มีแค่นี้ธรรมชาติมีแค่นี้ ตั้งแต่อดีต อันไกลโพ้นจนถึงปัจจุบันอนาคตนานเท่าไหร่ก็ เป็นอนันตกาลก็คือมีแค่นี้ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็มาค้นพบ ธรรมชาติแค่นี้ พระอรหันตุทุกพระองค์ก็มาพบธรรมชาติแค่นี้ ธรรมะก็คือธรรมชาติที่แค่นี้ ธรรมะในพระไตรปิฎกก็เพื่อชี้เห็นธรรมชาติมีแค่นี้ ชี้เห็นธรรมะในร่างกายจิตใจของเราว่ามีแค่นี้เอง นั้นในพระไตรปิฎกก็เรียนทั้งหมดก็เพื่อมารู้แจ้ง ในร่างกายจิตใจของเรามีแค่นี้เองสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับ เพื่อต้องการรู้ความจริงแค่นี้เอง พุทธเจ้าที่เป็นกายเนื้อก็มาสั่งสอนเพื่อให้พบความจริงในร่างกายจิตใจของเราซึ่งเป็นความจริงเดียวกันกับในร่างกายจิตใจของคนอื่นว่า สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับ พระสงฆ์ก็คือไม่ใช่กายเนื้ออย่างนี้พระสงฆ์ก็คือผู้ที่ ฟังพระสัทธรรมคำสอนที่พระเจ้านำไปตรัสรู้และมาสอนแล้วก็ มาพิจารณาตามปฏิบัติตามแล้วก็เข้าถึงความจริงคือ ความจริงคือธรรมชาติมีแค่สองอย่าง สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ สิ่งเกิดดับย่อมเกิดดับอยู่ ในใจในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ ไม่เกิดไม่ตาย มีแค่นี้ ที่ท่านกล่าวว่า พระโสดาบันเห็นอะไรพระโสดาบันเห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ ยังกินติสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ เห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับหมด ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ นี่คือพระโสดาบัน แต่พระโสดาบันแตกต่างจากอรหันต์อย่างไรตรงไหน อรหันต์เห็นว่าสิ่งเกิดดับเนี่ย มันเกิดดับอยู่ใน ธรรมชาติที่ไม่เกิดดับในใจก็คือมีสิ่งเกิดดับเกิดดับในใจที่ไม่เกิดไม่ดับความไม่เกิดไม่ดับมีอยู่ในใจและมีอยู่ในธรรมชาติมีอยู่ในทุกสรรพสัตว์ และสิ่งเกิดดับก็มีอยู่ในใจมีอยู่ในธรรมชาติมีอยู่ในคนอื่นๆ เหมือนกันมีในสรรพสัตว์เหมือนกัน นั่นในสรรพสัตว์ทั้งหลายก็มีสิ่งเกิดดับและมีใจที่เป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ พระอรหันต์เห็น ว่าสิ่งเกิดดับที่โสดาบันเห็นเนี่ย แต่เห็นเลยสิ่งเกิดดับไปคือเห็นที่เกิดที่ดับของสิ่งเกิดดับ ว่าสิ่งเกิดดับเนี่ยมันเกิดดับที่ไหน จึงพบว่ามันเกิดดับในธรรมชาติที่ว่างเปล่าเหมือนท้องฟ้าเหมือนดังอวกาศ สิ่งนั้นจะเรียกว่าใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์หรือเรียกว่าธาตุรู้บริสุทธิ์หรือจะเรียกว่านิพพานหรือจะเรียกว่าอะไรก็ได้ มันว่างเปล่า เหมือนดังท้องฟ้าเหมือนดังอวกาศ เห็นที่เกิดที่ดับของสิ่งเกิดดับ แล้วก็สิ้นยึดถือว่าธรรมชาติมีแค่นี้ไม่ใช่ มีเรา มีตัวเราของเราในสิ่งเกิดดับและสิ่งไม่เกิดดับมันมีแต่ธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติ เสร็จแล้วเราที่เป็นสิ่งเกิดดับก็จะดับไป ก็จะเหลือแต่สิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับไปรวมกัน กับ ธาตุรู้ที่เป็นธาตุไม่เกิดไม่ดับพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าอรหันตสาวกก็เหมือนกันหมด ก็มีแค่นี้ธรรมชาติมีแค่นี้ เพราะฉะนั้น ในทุกปัจจุบันเนี่ยจะอะไรจะเกิดดับก็ดับไปแต่ใจมัน มันเมื่อมันเป็นสิ่งที่ไม่เกิดดับมันเลยเป็นที่สุดของความเงียบ ที่สุดของความสงบ ที่สุดของความบริสุทธิ์ เพราะไม่มีใครยึดมันแล้วมันก็ไม่ยึดอะไรได้มันเป็นธรรมชาติ ที่สุดของความเงียบที่สุดของความสงบที่สุดของความสงัดที่สุดของความว่างเปล่า มันเป็นที่สุดไม่มีอะไรที่สุดเกินกว่าความไม่มีแล้ว ไม่มีผู้ยึดไม่มีตัวตนของผู้ยึดไม่มีสิ่งที่ยึด มันเลยเป็นนิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานังปรมังสุขขังอย่างเป็นอมตะ แต่สังขารก็เกิดเกิดดับดับ ให้ต้องรับทุกขเวทนาไปเพราะว่ามันเป็นกรรม มันเป็นวิบากกรรมเก่า ที่เกิดมามีขันธ์ห้าก็ต้องลดชดใช้กรรมเป็นชาติสุดท้าย ก็มีแต่สังขารก็เป็นทุกข์ไปเกิดเกิดดับดับเป็นทุกข์ไปทุกขเวทนาทั้งหลาย แต่ใจแท้ไม่ได้ทุกข์กับสิ่งใด ไม่ได้ทุกข์กับเวทนาไม่ได้ทุกข์กับสังขารที่จะดับไป เพราะใจมันพ้นสังขาร ใจมันเป็นความไม่มีอะไรไม่ใช่มีใจมีตัวใจที่หลุดพ้นแต่ใจอ่ะมันไม่มีอะไรที่ไปยึดสังขารไม่ห่วงใยสังขารไม่ยึดมั่นถือมั่นสังขาร และมันก็ไม่มีอะไรที่ไปยึดถือใจด้วย ใจก็คงเป็นใจที่เป็นธรรมชาติเช่นนั้นอย่างเป็นอมตะ ตัวสังขารก็ยังคงเกิดดับเกิดดับจนกว่าจะสิ้นอายุขัย ธรรมชาติก็มีแค่นี้ ทุกปัจจุบันในใจก็ปรุงไป แต่ใจมัน ที่สุด ที่สุดแล้วไม่มีอะไรสงบเท่านี้อีกแล้ว ไม่มีอะไรสงบเท่ากับวิสังขารอีกแล้วไม่มีอะไรเงียบสงบสงัดว่างเปล่า เป็นหนึ่งเดียวเท่ากับอนันตจักรวาลธรรมชาติเท่ากับวิสังขารอีกแล้ว แต่สังขารในใจก็ยังปรุงอยู่ แต่มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยตลอดกาล ใจมันจึงไม่ได้ไปทำอะไรกับอะไรเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าความจริงมีแต่สพเพสังขารานิจจาสพเพสังขาราทุกขาสพเพธัมมานัตตา ธรรมใดเกิดธรรมนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา สพเพธัมมานัตตาธรรมที่เกิดดับและธรรมที่ไม่เกิดดับไม่ใช่อัตตาตัวตน เพราะฉะนั้นธรรมเกิดดับย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมไม่เกิดไม่ดับทั้งธรรมเกิดดับและธรรมไม่เกิดไม่ดับไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีตัวเราของเรานี่คือความจริง แต่พอเราคิดผิดความจริงเราก็เริ่มต้นที่ มิจฉาทิฏฐิเลยไม่ใช่สัมมาทิฏฐิในอริยมรรคมีองค์แปด เพราะจะนิพพานได้พ้นทุกข์ได้เพราะมรรค อริยมรรคอริยผล